สวัสดีตอนเช้าค่ะ ตอนนี้มาอยู่ที่ท่าขี้เหล็กนะคะ ซึ่งน้องข้ามมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่าเอ่อเที่ยวที่ท่าขี้เหล็กเนาะส่วนเพื่อนนะคะ ไม่ได้ถ่ายคลิปมาให้ดู ซึ่งอ่าเมื่อวานอะเราข้ามมาเที่ยวใช่ไหมก็เลยเอ่อน้องอะข้ามมาตั้งแต่ตอนกลางวันนะคะตอนเช้าแล้วก็กลางวันแล้วมาถึงที่นี่อะก็เลยจะเดินทางกลับก็มันเป็นกลางวันเนาะก็เลย ถ้ากลัวค่ำระหว่างทางนะคะเลย เที่ยวอยากเที่ยวท่าขี้เหล็กด้วย เลยเที่ยวท่าขี้เหล็กก่อนกลับเชียงตุงนะคะ ตอนนี้คือน้องเออ ไปแม่สายใช่ไหม ของฝากจากแม่สายอะ แบบเราจะซื้อมาเยอะๆแบบเนี้ยมันหิ้วไม่ไหวนะ <laughs> หิ้วข้ามด่านไม่ไหวนะคะ ก็เลยมาซื้อที่ในเซเว่น เอ่อท่าขี้เหล็กดีกว่าเนาะของมันครบเหมือนกันนะคะ เราจะได้ไม่หิ้วเยอะแล้วก็แบบอ่าไม่ต้องหิ้วหนักๆจาก แม่สายข้ามด่านนะคะทางเลือกให้เลือกเยอะมากมาย นี่สาหร่ายเหรอ ตอนนี้มาถึงเชียงตุงแล้วนะคะ ในเวลา เอ่อบ่ายโมงบ่ายโมง ตอนนี้มาอยากกินข้าวอาหาร อาหาร พม่านะคะ โอ้โหมีให้เลือกเยอะแยะมากมาย ทุกคนดูสิ เขาทำเยอะมากเนี่ย น่าจะทำทั้งวันอะ อะไรอะ
อันนั้นหนึ่งปากอันปังอันปัง
โอ้ อันนั้นหนึ่งร้อยจัดเหรอ เอาวะอันนั้นนั่นนะ อยู่ดีๆก็อยากกิน อาหารพม่าเฉยเลย เมารถเลยอยากกินใช่ไหม
ใช่
<laughs> อยากกินที่มันแซ่บๆ นี่ หน้าตาอาหารนะคะ หลากหลายอย่างให้เลือกนะคะ ใครอยากลองชิม มาแวะได้นะ เพราะว่ามันอยู่ข้างๆ เออเนี่ยหกคง วัดหกคง วัดหกคง แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นที่เขาเอ่อ อะไรนะ อุ้ย <laughs> เจอยูทูบเบอร์ด้วย ไปไหนมา
ทานข้าวเหรอ
ใช่ อยากกินอาหารพม่าเฉยเลย
ก็มากินอาหารพม่าเหมือนกัน
เออ <laughs> คิดว่าไพ่อะ
โอเค ไปแล้วครับ
เออ บาย ใสๆสามสามพี่ใสๆพี่สามสามนะ เอาอะไรอ่ะ
น้ำน้ำพริกค่ะ
อ่านหรือยังอันละหนึ่งร้อยจานอะ
นี่มาตะทกนี่มาตะทก เอาใช้มือ
หัวไอผีเอาอีสังกอเหมือนเจ้าแน่
ใช้มือแล้วก็
ฮะ พวกว่า
ไม่พักมือไหนเอาไหม
เพราะว่านี้ก็เป็นโซนที่ขายอาหารพม่าอยู่แล้วนะคะ โซนนี้คือนี่ ร้านก็เต็มเต็มไปหมดเลย
ไม่ไหวแล้ว
น่าซื้ออ่ะอันนั้นร้อย
น่าซื้ออันร้อยจัดวะ
ป้าเอาป้า
น้ำพริกอะมะเขือนี่อร่อยแล้วเนี่ย
อร่อยเอาไปลองแค่สองชิ้นพอ
อันนี้อร่อยอันนั้นนะ
ป้าถอดน้ำเอาไว้
ไหน
นั่นไง
ไม่เอาถ้าจะเอาปลาทอดเอานั่นไป
เออเอานั่นก็ได้เอานั่นก็ได้
ขี้วัว สายชอบชอบแล้ว
บอกไปเลยมามึงเยอะไหม
ไผ่
นี่มันเนี่ย
อ๋อ อู้ได้ยาวอ่ะอุ้ม อู้กินอ่ะนะไข่ไข่ไก่อย่างเดียว อย่างเดียวไม่ใช่ ชอบ
เอา
อันนี้คือถั่ว ถั่วเหลือง นี่ไข่ ไข่ต้มทอดอย่างเงี้ย
นี่ใช่เลย
ไข่ลูกเขยหรือเปล่า ข้าวโพดผัด กับข้าว สั่งเยอะเลย <laughs> หลายอย่าง อ่าทีละนิดทีละน้อยเนาะอันนี้คือทั้งหมดจะมีอะไรบ้าง อาหารพม่าอยู่ดีๆก็อยากกินอาหารพม่า แปลกมาก <laughs> ก็นี่จะมีประมาณหกเจ็ดอย่างอะ แบบมันหน้าตาน่ากินไปหมดเลย
เขาจะ ไม่เขาจะแถมอีกอย่างหนึ่งไงแถมเออน้ำพริกอ๋อน้ำพริกไม่ใช่อันนะ
ใช่ไหม
อืมน้ำซุป
น้ำซุปกับอันนั้นน่ะ
น้ำซุปอันใสนั่นนะ
เออเขาจะแถมอ่ะ
อืมจ้ะ
อ๋ออุ้ยเขามีงานบวชอ่ะ นะคะนี่
ยังไม่เคย
ซื้อมาเยอะเลย ทั้งหมดเนี่ยในราคาแค่หมื่นสองไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่หนึ่งสอง
ใช่ หนึ่งอันเนี้ย อันนี้ห้าร้อยจัด ส่วนอันเนี้ย อ่าอย่างละสองพันจัด อย่างละสองพันจัด ถือว่าโอเคนะแต่ว่าถ้า
พี่ฟองถ่ายคลิปอ่ะ พี่ว่าฟองถ่ายคลิปอ่ะนี่ยังไง
ถ้าแบบ เป็นที่ย่างกุ้งก็ ราคาอาหารถ้าตาม ตาม แบบ
ท้องถิ่น
ทัน ทั่วไปอ่ะ
ทั่วไป
อ่าก็จะโอเคถูกแต่ว่าถ้าเหมือนที่เส้นที่เราไปนอนอะ โรงแรมที่เราไปนอนมันอยู่ใกล้ตลาดแบบจีนอะไรแบบเนี้ยนั้นจะแพง
ยังไทยเป็นใช่
อันนี้คือพริกเอ่อน้ำพริกมะเขือเทศนะคะแล้วก็ส่วนอันนี้
ไข่ปลาขบ อันนี้เป็นไข่ปลาขบ
คือ อะไรนะผักส้มผักเอ่อผักดองผัดใส่
มันยังปัง
ผักกาดดองผัดใจ
เนื้อไก่นะคะผักกาดดอง
แต่ที่เขาเรียกเนี่ย
ส่วนนี้คือ อะไรนะไข่ไก่
ว่าจะเนี่ยปังอ่ะ
ไข่ไก่
ปังปังปังแต่เราพูดไป
ไข่ไก่ผัดนะไข่ไก่อุบ
พี่เต๋อไหม
อันนี้
มีเอามันก็
อันนี้คือเป็นเนื้อหมูที่
อาบอกพี่เต๋อ
บอกว่ามั้ง
เราเคยไปกินที่พม่าแล้วเราชอบแล้วก็อยากกินนะคะเนี่ย
ไม่ไปหรอก
อันนี้คือไข่ปลานะคะ อืมเมนูชื่อเขาก็ยากๆเมื่อกี้เขาบอกไม่จำ
ใช่ไหมแม่
แล้วก็
แก้ว
ส่วนเนี้ยอยากรู้ว่าเป็นผักอะไรไม่รู้อะ ผัก
เนื้อไก่
ผักอะไรไม่รู้ฮะผักเนื้อไก่
เนื้อไก่
แต่ว่า ทางไทยจะเรียกว่าอะไรเขากินอยู่หรือเปล่าผักแบบเนี้ยไม่ค่อยเห็นเขากิน แล้วก็หน่อนะคะน้ำพริก กินกับน้ำพริกอืมตอนนี้มากินข้าวกันนะคะ
เราคุยปังครับ
ข้าวอ่ะ กินเนี่ยกับแบบเอออดข้าวมาหนึ่งปีอ่ะ
ลอง
<laughs> ถ้วยใหญ่มาก อร่อยไหมอันนี้ผักเนี่ย
อืม
รสชาติผักฝาดอ่ะ
มันฝาด
ผ่านนะก็ไม่ไก่ก็ตังจะกัดแค่เอง
เหมือนข้างล่าง
ชิมเลย
แต่เราต้องต้องต้องเป็นผิดวะ
ก็ว่าคนมักบดกินเออ
อืม เหมือนกินใบไม้ขี้เหล็กอะ
อืมนั่นแหละ แล้วก็คงจะก็ไป
ขมจัดกัดเลย
อืม
มีความขมๆแต่ว่าน้ำพริกนี่เผ็ดมากเลยแซ่บมากอ่ะอือหือเมารสนี่กินได้สั่งจริง
พยายามมันเขาแบบเนี้ยหัวถาสุดจับอ่ะ
อันนี้คือไข่ไก่
แต่
อ่า
ซึ่ง
มันกินใช่ไหม
หัว
น้องอยากกิน
พวกไก่ดีก็แล้ว กินน้ำตาลได้ก็แล้ว
มากไข่ไก่เนี่ยปกติถ้าเราแบบเอ่อทำเนื้อไก่ที่บ้านใช่ไหมมันมีไข่มันจะมีแค่สองลูกอ่ะโอ้โหแย่งกันกินอย่างกับ ได้กินอะไรของกินอร่อยอร่อยอ่ะ อืม
อืมอันนี้อร่อยอ่ะ
ไข่ไก่อ่อนเนาะ อันนี้นะแม่หน่อติดจากเล็กนะหน่อขมนะหวานเต้หวานหนานะเจียมเจียมเนาะ แล้วมันปลุกเอาอ่ะ
ชิมนี่ก็ชิมนี่ก็เจียมเนี่ย
ปลุกเอาอ่ะ
จะสมมตินำออกก็แล้ว
อืม
อืม
โอ้ไอเดียงที่ดังอยู่
อืม
อืมมันหมูสุก
อ๋อมันเขาอ่ะ
อันนี้ไข่ปลานะคะอร่อย เฮ้ยจริงๆอาหารพม่าอร่อยขนาดนี้เหรอ
มาปีนี้ค่ะ
มาเด็ก มันเปียก
ยังบอกคุณค่ะ
มันเปียกสุบิยาว่ะคนที่มากับกินเท่าเนี่ย
อืม
ดูข้าว
อร่อย มีความแบบ แซ่บในตัวมาก
ตายวะอัน
อ่านของ
ขอมาเลย
อร่อยมากเพราะว่าเขาจะผัดใส่อัน
นี่ค่ะ อาจารย์เหมือนน้ำเหรอ
เอ่อหอมแดงเนี่ยเยอะมากๆนะคะความที่ที่แบบ
เหมือนน้ำหรือนะ
แบบเนี้ยเนาะ ใส่ข้าวอุ่นๆนี่อ่ะ อร่อยเลย อืมเออจริง อันนี้เขาจะกินตลอดเลยไหม
ใช่
อันเนี้ย
นี่มันสิจัง
น้ำหมู
โอ้ยแกแกแล้วนี่กันเลย
เฮ้ย
เจอใจเขาเฮ็ดหวานเลย
หวานกินดิกัน หวานกินไม่เฮ็ดอ่ะ
ไหวที่เช็ดวันนู้
หวานเนอะ
มาเลยนายให้
หวาน
หวานเลยนะเฮ็ดหวานเนอะ
มาเลย
เอออ้วนมันจะกินอ่ะสี่อันนึงให้ละแม่
หวานดีเลย
แต่อีนายมันไหนเฮ็ดเนื้อหมูป้าหลวงเลยแบบชุบมามาเหมือนกัน
ของเปิ่นใส่เฮ็ดช้ำเจียมๆไว้อะของนี้ไม่เฮ็ดนี่
แต่เจียมคืออะไรอ่ะสุกุวันอะไรอ่ะ ใส่เลย
อีเมเฮ็ดป่องหวานนะ
อันนี้เป็นอะไร
แบบตกมาเฮ็ดวัดกันเป็นของในเชี่ยวเจ้า ทำวัน หมูนี่ใส่สิบเอ็ดตัว
อ๋อดู
จานเนี่ย
ทำบุญนี่นะ
จานเนี่ย
สิบแปดเนาะ
ที่นี่มีงานงานบุญนะหมูหมดไป
งาน
เขาเขาบวชด้วย
สิบแปดตัว สุดยอดอลังการสุด
อ๋อไอ้มึงมาทักมึงตอนทำอีกกันหน่อยกำหำตอนพวกแบบมึงเสย
ตอนนี้ตอนนี้ตอนเที่ยงนะเรากินข้าวตอนเที่ยง ตอน ตอนเย็นก็ไปฝากท้องที่วัด
ตรงที่วัดเนี่ยตอนเย็น
ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาของฝากออก ได้อะไรมาบ้างเนาะ เดี๋ยวจะมาฝากน้องเหมยตอนนี้น้องเหมยจับกล้องแบบหน้าหงอยๆเหมือนไม่พอใจอะไรทุกคน
ใช่เหรอ เอ้ย
อิจฉาใช่ไหม
เหมือนเหมือนคนอิจฉา
เราก็นั่งอยู่ เอ้าแล้วทำไมเราไม่ไล่สักทีเนี่ยเอ๊ะ
ไม่ได้อะไร ไม่ได้ไปสักทีใช่ไหม
ใส่
ใช่เฮ้ย
ใส่เลยอ่ะ
ใส่
พูดพูดภาษาไทยไม่ถูกอะ
ใช่จริงๆอ่ะพูดเออ เออพี่นางเข้าใจนะพี่นางฟังเข้าใจ เพราะว่า
จะเล่นมุกใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ เราพูดแบบภาษาเราอะไรอย่างนี้
อ่ะ
คุยกับเพื่อนก็คุยอย่างนี้
โอเค อาหารทุกอย่างอ่ะ
จาน
หนึ่งหนึ่งจานนะหนึ่งอย่างอ่ะ
สองสองพัน
สองพันจัดนะคะ
สอง
ใครว่า
สองพันจัดเท่าไหร่อ่ะ
มันจานนั่น
ประมาณ
สี่สิบป่ะ
ไม่ออกไหม
สิบบาทกว่า
เอาหวังว่าเอาหลายตู้อ่ะที่ถัง
อืม สามสิบบาท
สามสิบบาทใช่
เออสามสิบบาทนะคะประมาณสามสิบบาทนะคะหนึ่งจานนะ
ประมาณ
หญิงที่
สามสิบบาทน้องว่าพอมากเลยนะโอเคมากเลย
คุ้ม
สามสิบบาททุกอย่างนี่หมื่นกว่า ก็โอเค
ฉันไปสร้างสันที่กูอันนี้
ถือว่าถูกอยู่นะ
อืมภาษาที่โค
อืมเอายังไม่ถึงกินอ่ะ
ถือว่าถูกกว่าที่พม่า
อันนั้นที่กินอ่ะอืมน่ากินอ่ะ
ทุกคน ได้ของฝากมาเต็มมือเลย มาให้คุณย่าน้องเหมยแล้วก็ ไอ้ใจไอ้ใจไม่ตามมา ขึ้นมาขึ้นมา
ตาไก่เดี๋ยวตกใจ
เอาเลยของฝาก อยู่ฝั่งนี้ ฮะ
อันหนองมา
yes ใจอ่ะ <laughs> yes ใจอ่ะ อันนี้จะเป็นมะม่วงมะม่วงอันเล็กหรือเปล่าเนี่ย
อันไหน
เนี่ยมันเป็น
มะปรางหรือเปล่า
ฮะ
มะปราง
เออนี่แหละ นะไม่รู้ว่าจะอร่อยไหมอันนี้ก็ซื้อมา ประมาณสองกิโลนะคะเพื่อนคนนู้นคนนี้มาก็ ช่วยกันกิน <laughs> เลี้ยงแบบนั้นเนาะ อันนี้คือเกาลัด เกาลัด
ดู
นี่ขมูลน้องเหมย
ชีส
ให้น้องเหมย
เดี๋ยวขโมย
ให้คุณนายย่าเลย แบบแบ่งกันกิน อันนี้ ซื้อในอันนั้นมาเลยนะเนี่ยเซเว่นเลยนะ
เซเว่น
เซเว่นทักขิเหล็กเองเพราะว่าเธอจะให้ฉันหิ้วจากไม่สายมาโหลมันหิ้วแบบเดินเดินเดินมาแค่แบบ
อ้าวทักขี้เหล็ก ใช่
เอากระเป๋า แล้วก็แล้วก็หิ้วถุงงานนาของฝากอันเกาลัดเนี่ย
เป้
เยอะมาก อันนี้ อันนี้ว่าไอ้ใจ แต่ว่าคุณนายย่าก็ชอบอะแหละ เพราะว่าคุณนายย่าก็ชอบกินแย่งกินเคยใจไปเรื่อย
เออใช่ใช่ถ้าถ้าซื้อให้น้องต้องซื้อให้คุณนายาด้วย
โอ้อธิบายนะ <laughs> อยากกินอันนี้ ส่วนมากคุณแม่ คุณแม่ที่บ้านก็เขาไม่กินอะไรนะ ส่วนซื้อผลไม้อะไรมาเองนะคะ แต่ว่าของฝากที่แบบ นั่นอะ อร่อยที่สุดก็คือ
คือ
กุ้ง ซื้อกุ้งมาด้วยนะคะ
กุ้งมาด้วยนะ
เดี๋ยวจะได้กินกุ้งกัน น่าจะกินตอนเย็นนี้
เรียนเที่ยว
กินตอนเย็นนี้เลยเหรอ
เธออยากกินกุ้งใช่ไหมล่ะ
ใช่
คุณย่าก็อยากกิน
ใช่
ชิมดู
เห็นกุ้งแล้วคือแบบ
กินได้ป่ะ
เอามาให้ฉันตัวหนึ่ง
ไอ้หนูลงบอกก็เนี่ย
อ่านุ่มๆ
เยลลี่
วันที่จะ
อันนี้ขนมนะ ไม่รู้ว่าเป็นขนมอะไร แต่ว่าอร่อยมันมีไส้ ก็เลยซื้อมา ส่วนอันนี้คือมะขามป้อม มะขามป้อม ชิมก่อนแล้วกัน อบแห้งอ่ะ อ่ะ ไม่อร่อยเลย
หน้าตาดูอร่อยมาก
ไอ้ตรงเนี้ย
อุตส่าห์คิดว่า ตอนแรกๆไม่ได้อ่านคิดว่าเป็นลำไย
มันตื่นได้ละ
ไม่อร่อย อันนี้อันนี้อันนี้ไม่อร่อย อันนี้ก็คือลูกตาล แต่ว่าข้างในเป็นไงไม่รู้นะ แต่อันนี้นี่ ซื้อมาแค่ กระปุกเดียว เพราะว่าเราชิม โอ้โห ลูกตาลเป็นแบบนี้
เริ่มเจ๊งเจ๊เหรอ มันก็เปิด
อันนี้นะ อันนาหมักตาลว่ะ ชิมเดี๋ยว ไม่เคยชิมดู ชิมดู อืม อร่อยนะ
อะไร
ตาล
ร้านนี้เนาะ
อร่อย ตาลเนี่ยอร่อย อืม มันก็จะมีแบบหลากหลายอย่างอะ แต่ว่าอันนี้ไม่เคยได้กิน ถ้าอย่างอื่นได้กินอยู่ อันนี้ของฝากทั้งหมดแต่ว่าน้องรู้ใจน้องเหมยนะคะ มีของฝากก็คือนั่นก็คือแบบ กุ้งนะคะ
ใช่กุ้ง
น้องเหมยไม่ได้กิน แล้วก็วันที่แบบถ่ายรูปครอบครัวที่ลงนะคะนางอิจฉา <laughs> อยากกินกุ้ง
เขาทำกินหมูกระทะกันอ่ะ
ใช่ แล้วก็ส่วนตอนแรกอ่ะจะซื้อ เค เอฟ ซี มา แต่ มันจะมาถึงที่นี่อ่ะ เพราะว่าเรา เดินทางมาด้วยมันไม่อร่อยนะคะ แล้วอีกอย่างก็ เออมันต้องไปกินอุ่นๆที่ใน โลตัสอ่ะ ก็เลยแบบไว้โอกาสแบบถ้าน้องเหมยได้ไปค่อยพาไปกิน แต่ว่าคงไม่มีโอกาสนั้นหรอก
ไม่มีโอกาสนั้นหรอก เออเหอะ
<laughs> เดี๋ยวนะคะ
สักวันแหละ
สักวันแหละสักวันต้องได้ไปกินนั่นแหละนะ ก็ตามนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวเราไป ทำกุ้งกินกันทุกคน อันไหน มันขมมันเหรอมันคำปลอมเนี่ย
อันเนี้ย
เจี๊ยมเหรอ
อันนี้หวาน
โหหวานอยู่ แต่ดูข้างนอก อันนี้ล้างแล้วนะคะ แช่น้ำเกลือแล้ว ถึงคุณย่าจะถึงกินได้อะ เมื่อกี้ก็คิดว่าจะไม่ล้างแล้วเอามาแหละ แต่ คุณย่าคือแบบเห็นแล้วกินเลยอะ ก็เลยรีบล้างไว้ก่อน
ใช่ วันนี้ก็ได้กินกุ้งแล้วนะคะนี่ เอ่อผ่านมาสามวันแล้วเพิ่งจะได้กินนะคะไม่รู้ว่ากุ้งตอนนี้ยังสดอยู่หรือเปล่า เพิ่งจะได้กินต่อตอนนั้นพี่พงศ์บอกว่า อะไรอะ เออจะทำกุ้งให้น้องปุ๋ยกินนะคะวันนี้ได้กินแล้ว ผ่านมาสามวันแล้วนะ นี่อุ้ย อืม
เอาที่ไหนมาเนี่ย
อร่อย แต่คิดเล็ก
ชูกามากันนะ ชื่อนี่อ่ะ 这个。
อืมใจ นี่คนนายาก็กินนะคะ นี่ อืม อืม อร่อยมาก วันนี้ที่รอคอย กว่าจะได้กินผ่านมาตั้งสามวันเลยนะคะ
โคตรมันสามปี
<laughs>
เป็นวันที่เรากินกุ้งแล้วนะคะ น้องมากิน แบบคนอื่นกินเสร็จอะแล้วเพิ่งมากินนะคะ เพราะเมื่อกี้ไปทำธุระอะไรนิดหน่อย ก็เลยไม่ว่างนะคะ เขากินเสร็จกันหมดแล้ว อันเราก็คือเพิ่งมากินแบบเย็นๆนะคะ อะไร กินกุ้ง กุ้งไม่สดแล้ว ใส่ตู้เย็นไว้หลายวันแล้ว เสียดายมากเลย เราน่าจะกินวันที่เรามาถึงนะ ไม่รู้อ่ะ ก็ตอนแรกอ่ะ <coughs> ต้องค่ะ แบบวันแรก เรามาถึงใช่ไหมเราอิ่มมาก เพราะว่าเรากินอาหารพม่า อืม ก็เลยทำให้ ไม่อยากกินนะคะ ไม่หิวนะคะ เราผ่านมาสามวัน กุ้งไม่สดละ แต่อร่อยนะ อร่อยอยู่นะ ใส่ตู้เย็นไว้ตู้แข็งเนี่ยแช่แข็งเนี่ย อืม อือหือ อร่อย อร่อยเหมือนเดิม ดูสิ มากินด้วยกันนะคะ กุ้ง อันนี้นำไปต้ม แล้วมากินกับน้ำจิ้ม หวานเฮ้ย หอยหวานนี่น่าจะไม่อร่อยละ เพราะว่าความรู้สึกว่า ได้อยู่ อืมเหนียว อือหือ อืมถูกต้องค่ะ เขาน่าจะต้มแบบ ไม่ใส่อะไรอ่ะ พี่ชายต้มนะคะน่าจะต้มแบบ ต้มน้ำเปล่าอ่ะทุกคน เลยทำให้คาว จริงๆมันต้องต้มใส่ อันนั้นอะ เอ่อใบมะกรูดนะคะ มันถึงจะหอมตะไคร้อะไรแบบเนี้ย เนี่ยพี่ชายน่าจะต้มธรรมดาแหละ คาวๆนิดนึง อืม สู้กุ้งไม่ได้สำหรับ อี พี นี้ก็จะขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วนะคะ ขอตัวไปกินกุ้งก่อนนะคะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าเนาะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนจบเนาะ